ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องเข้าใจธรรม เข้าใจธรรมะ คุณเคยสงสัยไหมคะว่าทำไมวันนี้นิ้วมือของคุณถึงเลื่อนมาเจอกับคลิปเสียงนี้ในโลกอินเทอร์เน็ตที่มีข้อมูลเป็นล้านเรื่อง ทำไมต้องเป็นเรื่องนี้ และทำไมต้องเป็นเวลานี้ สวัสดีค่ะ ท่านผู้ฟังทุกท่าน โบราณท่านว่า ฝนไม่ตกทั่วฟ้า ธรรมะไม่มาถึงคนไม่มีบุญ การที่เราได้มาเจอกัน ได้มายินเสียงกันในวินาทีนี้ เราเชื่อว่าไม่ใช่เรื่องบังเอิญค่ะ แต่มันคือเวลาที่เหมาะสม เวลาที่จิตวิญญาณของคุณกำลังร้องเรียกหาทางออก เวลาที่บุญเก่าที่คุณเคยสะสมมากำลังจะส่งผลให้คุณได้ตื่นรู้จากความทุกข์บางอย่างที่เกาะกินใจมานาน คำว่าคนมีบุญในที่นี้ไม่ได้หมายถึงคนที่มีเงินทองมากมาย หรือคนที่ไปวัดทำทานทุกวันนะคะ แต่คนมีบุญคือคนที่มีโอกาสได้รู้ความจริง คนที่มีปัญญามากพอที่จะหยุดและฟังเสียงเตือนจากธรรมชาติ เพื่อที่จะปลดปล่อยตัวเองออกจากกรงขังที่ชื่อว่าความคิด หากคุณกำลังฟังอยู่จนถึงวินาทีนี้ แสดงว่าบุญของคุณได้พาคุณมาถูกทางแล้วค่ะ ทำใจให้สบายไม่ต้องรีบร้อน ต่อจากนี้จะเป็นช่วงเวลาที่คุณจะมอบของขวัญที่ล้ำค่าที่สุดให้กับชีวิตตัวเอง ลองวางภาระในมือลง แล้วเปิดใจรับฟังคำคำนี้ไปพร้อมๆกันค่ะ ก่อนที่เราจะบอกคำคำนั้น เราอยากชวนคุณสำรวจกระเป๋าเป้ที่คุณสะพายอยู่หน่อยค่ะ ทุกคนต่างมีเป้ใบหนึ่งที่มองไม่เห็นติดตัวมาตั้งแต่จำความได้ ในเป้ใบนั้นมีอะไรอยู่บ้างคะ มีก้อนหินแห่งความเสียใจจากอดีตอยู่ไหม เรื่องที่ผิดพลาด เรื่องที่ตัดสินใจผิด มีเศษแก้วแห่งความน้อยใจอยู่หรือเปล่า คำพูดของคนอื่น สายตาที่ดูถูก หรือมีเชือกแห่งความกังวลที่รัดแน่น วันพรุ่งนี้กลัวจะไม่มีกิน กลัวจะป่วย กลัวจะถูกทิ้ง เราแบกมันไว้เดินไปทำงาน เดินไปกินข้าว แม้กระทั่งตอนนอน เราก็ยังนอนทับเป้ใบนี้อยู่ หนักไหมคะ เหนื่อยไหมที่ต้องทำตัวเข้มแข็ง ทั้งที่ข้างในอยากจะร้องไห้ตะโกนออกมา หลายคนพยายามวิ่งหนีความหนักนี้ ด้วยการหาความสุขใส่ตัว กินของอร่อย เที่ยวที่สวยๆ ซื้อของแพงๆ แต่มันก็สุขได้แค่แวบเดียว พอกลับมาอยู่คนเดียวในห้องสี่เหลี่ยม ความหนักอึ้งนั้นก็กลับมาอีก นั่นเป็นเพราะเรากำลังแก้ปัญหาผิดจุดค่ะ เราพยายามตกแต่งกรงขังให้สวยงาม แต่เราลืมไปว่าเรายังอยู่ในกรง วันนี้หากคุณรู้สึกว่า พอกันที ฉันเหนื่อยเหลือเกินแล้ว นั่นคือนิมิตหมายที่ดีที่สุดค่ะ เพราะความทุกข์ที่ถึงขีดสุด มักจะนำมาซึ่งปัญญาที่ถึงขีดสุดเช่นกัน สูดหายใจเข้าลึกๆนะคะ ยอมรับความเหนื่อยนั้นตรงๆ บอกกับตัวเองว่า ใช่ ฉันเหนื่อย และฉันยอมรับความจริงข้อนี้ การยอมรับความจริงคือก้าวแรกของการหลุดพ้น เอาละค่ะ มาถึงวินาทีสำคัญ คำนี้ที่คนมีบุญเท่านั้นจะได้ยินและเข้าใจอย่างลึกซึ้ง หากคุณฟังแล้วให้ซึมซับลงไปในจิตใจ ไม่ใช่แค่สมอง คำคำนั้นคือ ประโยคสั้นๆที่ว่า สิ่งใดเกิดขึ้นแล้ว สิ่งนั้นดีเสมอ บางคนอาจจะค้านในใจ มันจะดีได้ยังไง ฉันเสียเงินไปเป็นล้าน ฉันเลิกกับคนรัก ฉันป่วยหนัก มันดีตรงไหน ใจเย็นๆนะคะ คำว่าดีในทางธรรมไม่ได้แปลว่าถูกใจเรา แต่คำว่าดี หมายถึง มันทำหน้าที่ของมันอย่างสมบูรณ์แล้ว ในการสอนบทเรียนบางอย่างให้แก่เรา ทุกรอยร้าวในชีวิต คือช่องที่แสงสว่างจะส่องเข้ามา ถ้าคุณไม่เคยอกหัก คุณอาจไม่เข้าใจวิธีรักตัวเอง ถ้าคุณไม่เคยล้มเหลว คุณอาจกลายเป็นคนหลงตัวเองที่ไม่มีใครอยากเข้าใกล้ ถ้าคุณไม่เคยเจ็บป่วย คุณอาจมองข้ามคุณค่าของลมหายใจ สิ่งใดเกิดขึ้นแล้ว สิ่งนั้นดีเสมอ คือคาถาของการยอมจำนนต่อความจริงค่ะ เมื่อเราเลิกเถียงกับอดีต ทำไมต้องเป็นฉัน ทำไมเขาทำแบบนี้ เมื่อเราหยุดคำถามว่าทำไม แล้วเปลี่ยนเป็นคำว่า แล้วไงต่อ วินาทีนั้นแหละค่ะ ที่โซ่ตรวนแห่งความทุกข์จะขาดสะบั้นลง จักรวาลหรือธรรมชาติไม่เคยกลั่นแกล้งคุณ ทุกอย่างที่เข้ามาในชีวิตคุณ ถูกออกแบบมาอย่างประณีต เพื่อขัดเกลาจิตวิญญาณของคุณให้สูงขึ้น คนใจร้ายที่เข้ามาคือครูฝึกความอดทน ความสูญเสียคือครูฝึกความปล่อยวาง ลองมองย้อนกลับไปในชีวิตคุณสิคะ เรื่องที่เคยทำให้คุณร้องไห้เป็นจะตายเมื่อสิบปีก่อน วันนี้คุณอาจจะเล่ามันได้ด้วยรอยยิ้ม หรืออย่างน้อย คุณก็ผ่านมันมาได้และเข้มแข็งขึ้นใช่ไหมคะ ดังนั้น วางใจเถอะค่ะ ไม่ว่าตอนนี้คุณกำลังเผชิญกับพายุลูกใหญ่แค่ไหน ให้ท่องคำนี้ไว้ สิ่งใดเกิดขึ้นแล้ว สิ่งนั้นดีเสมอ เดี๋ยวจะเข้าใจเองว่ามันเกิดขึ้นเพื่อสอนอะไรฉัน และเราอยากจะชวนคุณมองให้ลึกลงไปอีกนิดค่ะ บ่อยครั้งที่ชีวิตเราตัดสินภาพยนตร์ทั้งเรื่อง เพราะเราเห็นแค่ฉากเศร้าเพียงฉากเดียว เรามักจะรีบตัดสินไปก่อนว่าเหตุการณ์นี้มันแย่ที่สุด ชีวิตฉันพังแล้ว แต่ความจริงก็คือ เรายังดูหนังไม่จบค่ะ ชีวิตคนเราก็เหมือนการต่อจิ๊กขนาดใหญ่ ชิ้นส่วนสีดำมืดที่คุณถืออยู่ในมือตอนนี้ ที่คุณมองว่ามันน่าเกลียด หารู้ไม่ว่ามันอาจจะเป็นชิ้นส่วนที่สำคัญที่สุด ที่จะทำให้ภาพรวมของชีวิตคุณสมบูรณ์ และงดงามในตอนท้ายก็ได้ ลองนึกย้อนดูสิคะ ถ้าวันนั้นคุณไม่ได้ตกงาน คุณอาจจะไม่ได้เริ่มทำธุรกิจเล็กๆ ที่คุณรัก จนเติบโตในวันนี้หรือเปล่า ถ้าวันนั้นคุณไม่ได้เลิกกับคนที่ไม่ใช่ คุณอาจจะไม่ได้มีโอกาสมาเจอคนที่รัก และเห็นคุณค่าของคุณจริง ๆ ในวันนี้หรือเปล่า หรือถ้าวันนั้นคุณไม่ได้เจ็บป่วย คุณอาจจะยังใช้ชีวิตประมาท และไม่รู้จักการดูแลตัวเองเหมือนตอนนี้ นี่แหละค่ะ ความหมายที่แท้จริงของสิ่งใดเกิดขึ้นแล้ว สิ่งนั้นดีเสมอ บางครั้งความผิดหวังคือวิธีที่จักรวาลใช้ปกป้องเราจากสิ่งที่ไม่ใช่ เพื่อเปิดทางให้สิ่งที่ใช่กว่าได้เข้ามา คำปฏิเสธที่คุณได้รับ อาจจะเป็นการเบี่ยงเส้นทางให้คุณเดินไปเจอขุมทรัพย์ที่ดีกว่า การสูญเสียบางสิ่ง อาจจะเป็นการเคลียร์พื้นที่เพื่อรองรับของขวัญชิ้นใหม่ที่ใหญ่กว่าเดิม มีคำเปรียบเปรยหนึ่งที่เราชอบมาก เขาบอกว่า เพชรที่งดงามที่สุด เกิดจากก้อนถ่านที่ทนต่อแรงกดดันมหาศาล ทองคำที่บริสุทธิ์ที่สุด ต้องผ่านการหลอมละลายในไฟที่ร้อนแรง ตัวคุณเองก็เช่นกันค่ะ เหตุการณ์เลวร้ายที่เข้ามาทุบตีจิตใจคุณ ไม่ได้เข้ามาเพื่อทำลายคุณ แต่มันเข้ามาเพื่อกระเทาะเปลือกแห่งความอ่อนแอออกไป เพื่อให้เนื้อแท้ที่แข็งแกร่งและงดงามข้างในของคุณได้เผยประกายออกมา หากวันนี้คุณรู้สึกว่าชีวิตกำลังจับคุณโยนลงไปในหลุมลึก ให้จำไว้ว่า เมล็ดพันธุ์ที่ยิ่งใหญ่ล้วนต้องเติบโตจากความมืดมิดใต้ดินทั้งนั้น คุณไม่ได้ถูกฝัง แต่คุณกำลังถูกเพาะปลูก รอเวลาสักนิดค่ะ ให้รากของคุณแข็งแรง และวันหนึ่ง คุณจะเติบโตทะลุดินขึ้นมาเป็นต้นไม้ใหญ่ที่ให้ร่มเงาแก่ผู้อื่นได้ และเมื่อวันนั้นมาถึง คุณจะขอบคุณทุกพายุฝนที่เคยซัดกระหน่ำ เพราะมันคือน้ำทิพย์ที่ทำให้คุณเติบโตมาเป็นคุณในเวอร์ชั่นที่ดีที่สุด ดังนั้นอย่าเพิ่งหมดศรัทธาในบทละครชีวิตของตัวเอง แค่ฉากนี้มันเศร้า ไม่ได้แปลว่าตอนจบจะไม่สวยงาม หายใจลึกๆ แล้วบอกกับตัวเองว่า ฉันเชื่อมั่นในการจัดสรรของธรรมชาติ ของขวัญที่ดีที่สุดมักจะห่อมาด้วยกระดาษสีดำเสมอ และฉันกำลังแกะห่อของขวัญนั้นอยู่ เพื่อให้เห็นภาพชัดเจนขึ้น เรามีเรื่องเล่าเรื่องหนึ่งอยากฝากไว้ ลองจินตนาการว่า ถือแก้วน้ำใบหนึ่งอยู่ในมือ แก้วน้ำใบนี้หนักไหมคะคำตอบคือ ขึ้นอยู่กับว่าเราถือนานแค่ไหน ถ้าถือหนึ่งนาทีก็ไม่หนัก เบาสบาย ถ้าถือหนึ่งชั่วโมง แขนเราจะเริ่มปวดร้าว แต่ถ้าถือไว้ตลอดหนึ่งวันโดยไม่วางเลย แขนเราอาจจะเป็นอัมพาตได้ น้ำหนักของแก้วเท่าเดิมเสมอ แต่ยิ่งถือนาน ยิ่งหนัก ความทุกข์ในใจคุณก็เช่นกันค่ะ เรื่องราวแย่มันจบไปตั้งนานแล้ว คำพูดแย่เขาพูดจบไปตั้งแต่ปีที่แล้ว เหตุการณ์นั้นมันผ่านไปแล้ว มันกลายเป็นอดีต เป็นเพียงภาพความทรงจำ แต่ที่ใจเรายังหนัก ยังเจ็บ ไม่ใช่เพราะเหตุการณ์นั้นมันยังทำร้ายเราอยู่ แต่เป็นเพราะเราไม่ยอมวางแก้วน้ำลงต่างหาก เราย้ำคิด ย้ำทำฉายภาพยนตร์เรื่องเดิมซ้ำๆในหัวเรา เราถือแก้วน้ำใบนั้นติดตัวไปทุกที่ แล้วเราก็ตะโกนร้องบอกฟ้าดินว่า ฉันเจ็บ ทำไมชีวิตฉันหนักขนาดนี้ คนมีบุญคือคนที่รู้ตัวว่า เอ้ย นี่เราถือแก้วน้ำอยู่ ทำไมแค่รู้ทันวินาทีนั้น มือมันจะคลายออกเอง การวางไม่ต้องใช้ความพยายามค่ะ การถือต่างหากที่ต้องใช้ความพยายาม ลองถามตัวเองตอนนี้เลยค่ะ เรื่องอะไรที่ฉันถือไว้นานเกินไป แล้วอภัยได้ไหม ไม่ใช่เพื่อเขา แต่เพื่อแขนของเราเองจะได้หายเจ็บ วางลงเถอะค่ะ อนุญาตให้ตัวเองมีความสุขได้แล้ว คุณชดใช้กรรมด้วยความทุกข์มามากพอแล้ว หมดเวรหมดกรรมต่อกันตรงนี้ด้วยใจที่ให้อภัย แล้วแก้วน้ำใบนั้นจะกลายเป็นแค่วัตถุธรรมดาที่ทำร้ายคุณไม่ได้อีกต่อไป เมื่อคุณเข้าใจแล้วว่า สิ่งใดเกิดขึ้นแล้ว สิ่งนั้นดีเสมอ และคุณเรียนรู้ที่จะวางแก้วน้ำลงเมื่อรู้สึกหนัก นับจากวินาทีนี้ไป ชีวิตของคุณจะไม่เหมือนเดิมอีกตลอดกาล ไม่ใช่ว่าปัญหาจะหายไปหมดนะคะ โลกก็ยังหมุนแบบเดิม รถยังติดเหมือนเดิม งานยังยากเหมือนเดิม แต่ใจของคุณจะไม่เหมือนเดิม คุณจะเป็นคนที่มีภูมิคุ้มกันความทุกข์ เมื่อมีเรื่องร้ายเข้ามา คุณจะยิ้มมุมปาก แล้วบอกว่า อ๋อ บทเรียนบทใหม่มาอีกแล้ว คุณจะไม่ตีโพยตีพาย แต่คุณจะมองหาข้อดีในสถานการณ์นั้น คุณจะไม่แบกความโกรธข้ามคืน เพราะคุณรักตัวเองเกินกว่าจะยอมให้ใจเจ็บ นี่คือปาฏิหาริย์ค่ะ ปาฏิหาริย์ไม่ได้เกิดจากการเหาะเหินเดินอากาศ แต่คือการเดินย่ำไปบนความทุกข์ โดยที่ใจไม่เปื้อนทุกข์ ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ ที่คุณได้ฟังมาถึงตรงนี้ นั่นแปลว่าบุญของคุณได้ทำหน้าที่ปลดล็อกประตูบานสำคัญนี้แล้ว ก้าวออกไปใช้ชีวิตนะคะ ใช้ชีวิตด้วยใจที่เบา จงจำไว้เสมอว่า คุณไม่ได้เกิดมาเพื่อทุกข์ คุณเกิดมาเพื่อเรียนรู้ และกลับไปสู่ความว่างเปล่าอย่างมีความสุข สำหรับค่ำคืนนี้และช่วงเวลานี้ ขอให้คุณโอบกอดตัวเองแน่น ๆ ขอบคุณตัวเองที่เก่งเหลือเกิน ที่ผ่านทุกอย่างมาได้ จากนี้ไปขอให้มีแต่ความสุขในทุกย่างก้าวของชีวิต สาธุ ขอขอบคุณและสวัสดีค่ะ